เรื่องไพ่นะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอม ดู pick a card นะ ทุกคนนะ เข้ามาแล้วกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกลางให้กันและกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเติมกำลังใจให้กันเนาะอ่าเขาเพิ่งรู้ว่าเขาต้องการคุณ เขาเพิ่งรู้ว่าเขาต้องการคุณนะคะ นะคะอ่าอ่ะคนคนนี้เป็นคนคิดลบอยู่ตลอดเลย ให้กับตัวเองอะและกับชีวิตตัวเองนะ เป็นคนคิดลบคิดแบบ มั่นใจอะตอนนี้ทำไมถึงต้องการคุณ เพราะเขามีปัญหากับตัวเอง หรือมีปัญหากับความคิดของเขานะคะ คนอีโก้ คนที่มีกำแพง คนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง คนเนี้ยเขากำลังที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะทบทวนถึงปัญหาหรือทบทวนในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้ ณบริบทนี้ ตัวเขาเองเนี่ยมีสิ่งที่วุ่นวายใจเยอะมากๆ มีสิ่งที่วุ่นวายใจ มีสิ่งที่เก็บกดความรู้สึกนะคะ เบื้องลึกหรือภายในจิตใจค่อนข้างเยอะ และตัวเขาเองอ่ะพยายามที่จะสืบเสาะเสาะหาในความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะมาก ในความเป็นธรรมชาติ ในสิ่งที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วพลังงานของเขาอ่ะมันเหมือนแบบเขาต้องการและรอคอยใครสักคนเข้ามาเนี่ยเหมือนเขาเหงา เขาเหงามากๆเลยค่ะ เขาเหงาแล้วเขาก็ต้องการใครสักคนที่จะมาเป็น safe zone หรือแรงบันดาลใจให้กับเขา เขารู้สึกว่าตัวเขาก็กำลังที่จะเหมือนแบบอยากหลุดออกมาพันธนาการของความทุกข์อ่ะ อืม ดูสิ Hanged Man เนาะมันเกิดขึ้นห้าถ้วยเข้าไปด้วยสุขภาพไม่ค่อยดีนะ สุขภาพความคิดอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็มีความเป็นอีโก้เนาะ กำแพงค่อนข้างหนาเตอะเลยถ้วย จริงๆแล้วถ้าเขาเป็นคนปกติหรือเขา <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาไม่ปกติ แต่ถ้าเขาแบบเป็นคนนิ่งๆได้หรือเขาแบบเข้าใจคนอื่นมากกว่านี้นะ เขาจะมีอะไรที่ตัวเขาเองอะมีความสุขมากๆ เพราะว่าทำไมเขาถึงได้ได้ได้เรียนรู้ว่าตัวเขาอะถึงไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่าเขาเป็นคนที่อีโก้เยอะ หนึ่ง อีโก้เยอะ สอง ไม่ฟังใคร และสามคือสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดน่ะ เขาไม่เคยได้รับฟัง เออ เพราะความมั่นใจในตัวเขาค่อนข้างเยอะเกินไป นะคะ สิ่งที่เป็นมาทั้งหมดเนี่ย เขาไม่เคยได้รับฟังค่ะ เพราะความมั่นใจนะคะ ในสิ่งที่เขาทำนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอเขา พอเขามั่นใจแล้วใช่ไหม ไอ้ทางที่เขาเดินมันไม่ได้ราบเรียบอย่างที่คิดนะ มันมีเห็นไหม ภูเขา มีลำธาร มีสะพาน สะพานดีๆไม่ไป จะไปในทางที่คนอื่นเขาไม่ทำ อะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นแน่นอน คนคนนี้จะมีอีโก้หรือมีกำแพงสูงมากๆ มั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง เวลาคนน่ะ เอ่อ เวลาเขา แบบมี หรือคุณตัวคุณเองอะ การคบค้าสมาคมของคุณ คุณยังต้องยอมเขา เพราะความรักของคุณนะ ข้อดีของคุณคือคุณรักเขามาก คุณเข้าใจในมุมที่เขาเป็นนะคะ คุณเข้าใจในมุมที่เขาเป็น คุณ คุณอยู่เพราะว่าคุณรักเขา <chuckles> คุณอยู่เพราะคุณรัก คุณสงสารเขาด้วย เพราะคนอย่างเขาอะเป็นคนที่เข้าถึงยากแล้วก็มั่นใจ แล้วก็ไม่เคยทำอะไรได้สำเร็จเหมือนคนอื่นเขาหรอก คนนี้จะไม่ทำอะไรได้สำเร็จเหมือนคนอื่นเขา และเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี ความคิด ความอ่านเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะมาก นะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง มีโมเมนต์ มีสิ่งที่มัน ก้าวกระโดดออกไปอ่ะ อืม ค่อนข้างเยอะ แล้วเขาอะ ถ้าเขาจะฟังใครน่ะ จริงๆอะ ถ้าเขาไม่เดือดร้อนหรือเขาไม่เจอปัญหาอะไร เขาแทบจะไม่ฟังใครเลยคนคนนี้นะ เพราะมีความมั่นใจเกินไป นะคะ ความมั่นใจเกินไปมันเลยทำให้เขาดู มีปมทางใจหรือมีปัญหากับตัวเอง มีป่วยไม่ค่อยสบายด้วยไหมคนเนี้ย เออ นะคะ แข้งขาไม่ค่อยดีไหม หรือสุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ย The Hangman ก็กลับคิดกลับหัว เป็นคนที่คิดกลับหัวอยู่ตลอด <chuckles> คิดกลับหัว เออ เอาสิ เป็นคนที่แบบ เอาง่ายๆอ่ะ พลังงานเขาลบมากอะ ช่วงนี้นะคะ เขาต้องการกำลังใจหรือ safe zone ที่ดี หรือคนที่เข้ามา support ใจเขามากๆเลย แล้ว โอ้โห The Devil ประกบด้วยนะคะ คนคนนี้คือคนที่ทำให้คุณเสียใจทางด้านเรื่องความรักด้วยไหมเนี่ย เออ เนี่ย เป็นคนที่ทำให้คุณเสียใจทางด้านเรื่องความรักด้วยอ่ะ ปล่อยคุณเลย ใช่ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้ใจ แล้วกว่าคุณจะผ่านมาได้เนี่ย ช่วงสงกรานต์เนี่ย มีแผนที่จะไปกันใช่ไหม พอ <chuckles> มีแผนที่จะไป พอนั่นก็ทะเลาะกันเห็นไหม เออ มี มีคำพูดไม่ดีต่อกัน มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ไม่เป็นมือที่สามก็เป็นคนในครอบครัวหรอที่ทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนขึ้นนะคะ หรือความเป็นตัวของตัวเองของเขามากเกินไป ความไม่รู้จักพอของเขา คนคนนี้นะบอกได้เลยว่าถ้าเขาไม่เจอปัญหาอะไรนะ เขาจะไม่หยุดนิ่ง หรือเขาจะไม่อยู่กับที่นะคะ เขาจะไม่หยุดนิ่ง เขาจะไม่อยู่กับที่ เขาจะไม่ ยุ่งกับคนอื่น แต่เพราะว่าตอนนี้ที่เขาอยากจะเข้าหาคุณ ก็เพราะว่าเขาเจอกับปัญหาค่อนข้างเยอะกับชีวิตเขา อ่า เอามาไว้ตรงนี้ค่ะนะคะ The Hangman ติด Devil นะคะ แล้วก็ติด อ่า ถ้วยเนี่ย โอ้โห ชีวิตตอนนี้มันเหมือนแบบ โอ้ ทุกข์ระทวยเลย เครียดนะคะเนี่ย ไม่มีใครเอาอะ ไม่มีใครเอา คนคนนี้จะรวมไปถึง part ในรักเก่ารักเดิมของคุณ รักที่ตัดจบความสัมพันธ์กันไม่ได้ หรือยังอยู่ในปมในใจของคุณก็ได้ค่ะ คนที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย เพิ่งรู้ตัวเองอยากกลับมาหาคุณนะคะ อยากกลับมาอยากมาร่วมใช้ชีวิตกับคุณ หรืออยากเข้ามาขอโทษคุณน่ะ แต่จะใน part ไหนมาล่ะ ลึกๆเนาะ จริงๆอะสถานการณ์ที่มันแย่ๆแบบ เป็นแบบนี้หรอกเนาะ ไม่ได้ไม่ได้อยากที่จะให้มันแย่แบบนี้ แต่เพราะว่าไอ้ตัวเขาเองด้วยล่ะค่ะ ที่มันเป็นแบบนี้ ตัวเขาเอง ตัวเขา ธรรมชาติของเขา การเรียนรู้ การเข้าถึงหรือความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิตของเขาอะ มันเหมือนแบบตัวเขาไม่ไม่เข้าใจ ในมุมมองความเป็นอยู่เนาะ แล้วใครก็เตือนไม่ได้อะ พอมันเป็นใน part เตือนไม่ได้มันก็รู้สึกเหนื่อย คุณเนี่ย เอ่อ ต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหาอุปสรรคเขามาเยอะมาก ยอมรับปัญหาของเขาเยอะมาก เหมือนเป็นที่รองรับระบายอารมณ์กับเขาเลยนะคะ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่เนาะ ยังคงเป็นห่วงเขาอยู่เสมอ เพราะว่าด้วยวุฒิภาวะของเขาด้วย ตำแหน่งหน้าที่ของเขาด้วย บางครั้งอะ ก่อนหน้านี้คุณจะเข้าใจแหละว่าทำไมเออเขาถึงได้เป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้คุณกลับมาสนใจแล้วก็ดูแลตัวเองแหละ คุณอยากมองหาความสุขของตัวเองมากกว่าที่คุณจะไปสนใจเขา เพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณน่ะ ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยและท้อแท้กับกับกับสิ่งที่เขาฝากไว้กับคุณมากเลยนะคะ คุณมุ่งเน้นแต่งานน่ะ คุณทำแต่งานน่ะ หาแต่เงินน่ะ เออ คุณทำแต่งานหาแต่เงิน ทำให้ตัวเองดูสดใส มี energy มากขึ้น ส่วนตัวเขาอะ คุณรู้ไหมว่าตัวเขาอะมีทั้งความโลภ มีทั้งอยากจะได้อะไรหลาย ๆ อย่าง ฉะนั้นแน่นอนคนคนนี้นะ ค่อนข้างจะมีทิฐิ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีค่ะ แต่ที่ผ่านมาเขาเป็นแบบนี้ เขาเลยทำให้เขาผิดพลาดในหลาย ๆ อย่าง ถ้าเขาหยุดที่จะฟังคนอื่น เขาจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ มั่นใจในตัวเอง มีภาวะผู้นำ อ่า กับในองค์กร องค์กรต้องการตัว แล้วก็ทำงานให้เขามากเกินไป ทำงานจนหลงลืมร่างกายตัวเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ กระบอกตา หัวเข่า ข้อมือข้อเท้า หรือน้ำหนักตัวอะไรเงี้ย เขาก็จะ เขาก็จะไม่ balance กับตัวเอง ดื่มน้ำน้อยเขาก็เป็นเนี่ย คนนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับระบบภายในร่างกายด้วยก็ได้ค่ะ นะคะ อ่ะ มันมี <laughs> random ผสมดวงลงไป คุณเป็นห่วงเขามากนะคะ คุณเป็นห่วงเขามาก คุณต้องการและคุณเข้าใจในแบบบริบทที่คุณเป็น คุณเป็นห่วงเขา คุณต้องการ คุณเข้าใจ คุณเรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต คุณรู้ว่าความสำคัญหรือความเข้าใจน่ะ ตรงเนี้ยมันเหมือนแบบทั้งคุณและเขาและเขาและคุณน่ะ ก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็เข้าถึงกันนะ มัน มันไม่ได้ยากหรอก แต่คุณก็เลือกที่จะวางลงเพราะคุณเหนื่อยกับเขามากๆ ปล่อยเขาได้เรียนรู้การใช้ชีวิตก่อน เพราะเมื่อไรที่เขาอยากจะยื่นมือเข้าหาคุณเองอะ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็เรียกร้องคุณเอง แล้ววันนี้มันเป็นวันที่เขากำลังจะเรียกร้องคุณแล้วเนาะนะคะ แต่ต้องหยุดนิ่งหยุดฟอร์มไปก่อน เพราะว่าทำกับคุณไว้เยอะเนาะนะคะ จะเรื่องหลายๆอย่างคุณเนี่ยให้เขาแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเนาะ บางครั้งเวลาที่คุณต้องได้อะจากเขาคุณก็ยังเอาเวลาของคุณไปให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังเห็นแก่ตัวในเวลาของของที่เขาจะให้คุณเหมือนกัน เช่นกัน เป็นใน part แบบนี้คนคนนี้นะคะ ที่ทำให้คุณเสียใจหรือที่ทำให้คุณร้องไห้เนี่ย เขาเพิ่งรู้ตัวเองค่ะว่าเขาต้องการคุณนะคะ ในวันที่คุณน่ะเฉยเมย ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ก็มีความในใจ แต่ว่าณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ active ตัวเองนะคะ อยากที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขหรืออยากที่จะเดินหน้าตัวเอง อยากที่จะมีสังคมที่ดี สภาวะแวดล้อมที่ดีเข้าหาคุณน่ะนะ nice คุณไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะคะ คุณอยากมีชีวิตที่สดใสร่าเริง คุณอยากมีอะไรที่มันเติมเต็มกับชีวิต คุณ คุณได้เรียนรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ คุณรู้ว่าจริงๆแล้วอะ คุณก็ต้องการความรักของคุณเช่นกัน คุณเป็นคนดื้อนะคะ ถ้าคุณน่ะเจอเขากระทำมากๆใช่ไหม คุณจะไม่หยุดหรอก จะไม่ ไม่ ไม่หยุดรักเขาหรือจะไม่รักตัวเอง ก็ต่อเมื่อคุณได้เจอเหตุการณ์บางอย่างที่รับไม่ได้กับเขา แต่วันนี้มีคนสังคมแบบรอบข้างของคุณน่ะไม่ค่อยชอบเขาสักเท่าไหร่เนาะ เพราะเขาเป็นคนขี้อวดแล้วก็ <laughs> เป็นคนเอาแต่ใจนะคะ คือคุณหลุดออกจากตรงนี้มานะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่คิดถึงเขาหรือคุณไม่รักเขานะ คุณรักเขาแล้วก็คิดถึง แต่คุณอยากจะปล่อยให้เขาแบบได้ใช้ชีวิตหรือเผชิญชีวิต คุณไม่อยากเป็นตัวถ่วงของเขาใช่ไหมล่ะ เออ คุณคิดแบบนี้คุณเป็นคนโลกสวยมากเลยนะจาก random เนี้ย <laughs> คนใจดีอ่ะ เออ โลกสวยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ความรักเนาะ บางทีความรักมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองก็ไม่มีวันรู้เนาะ บางคนบอก อุ๊ย ทำไมต้องไปรักนู่นนี่นั่น อ่า ลองไปเจอกับตัวเองสิจ๊ะ แล้วจะรู้จ้านะคะ ใครมาได้ฟัง random เนี้ย ถ้ามันเป็นเรื่องของเราของคุณนะ ต้องมีกำลังกายและใจและเดินหน้าต่อนะ ถึงคุณจะรักเขา แต่ก็ถูกต้องแล้วค่ะที่จาก random เนี่ยคุณรักตัวเอง แล้วก็ต้องมีอาชีพการงานที่มั่นคง อย่ารอแต่เขาเนาะ บางคนเนี่ยเป็นคู่รักสามีภรรยากันเนี่ย สามีดูแลมาตั้งแต่ตั้งไหนแต่ไรเลย พอเลิกกันทะเลาะกันเนี่ยเพิ่งไปทำงาน อันนี้มันก็ไม่สายเกินไปนะ จาก random นี้นะ แต่คุณก็ยังมีเยื่อใยให้สามีคุณอยู่ หรือมีเยื่อใยให้ภรรยาคุณอยู่นะ โอเคค่ะนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเขาก็รู้สึกตัวนั่นแหละว่าไอ้เขาทำคุณไว้เยอะ แล้วก็จะต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะเข้าหาถึงคุณได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขานะไม่มีความสุขเลย ไม่ได้ happy เลยนะคะ เอ่อ ส่วนตัวคุณเป็น Queen of Cup ตัวคุณจริงๆแล้วอะที่เขาไม่เลือกที่จะไปจากคุณหรือไปไม่ได้จริงๆคุณเป็นน้ำ เป็นน้ำเขาเป็นธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูคุณมีนกรกฎพิจิกก็คือ คือเป็นน้ำที่มันสามารถที่จะราดลงมาแล้วทำให้เขาใจเย็นได้แล้วก็ใจฟูได้ เขารู้สึกว่าตัวเขาอะ มันอิ่มใจเนาะ มันมีความสุขมากๆนะ แล้วก็มันมีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นความบันเทิงของชีวิตที่ผ่านมา เอาตัวตัวเองรอด เออเนี่ย เอาตัวตัวเองนะที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ <laughs> เอารัดเอาเปรียบก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วมีอีโก้กำแพงหนาเตอะเลยนะคะ มั่นใจคำพูดเนี่ยมั่นใจสมดเสียทุกอย่างเลย นะ มีความมั่นใจ มีความโมเมนต์ที่มันเหมือนแบบตัวเขานะ ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเขาไอ้ความมั่นใจเนี่ยมันไม่ได้ช่วยทำให้เขามีความสุขนะ จริงๆมันแค่ปลอม มันแค่เหมือนแบบเขาไปอยู่กับสังคมที่มันมั่นใจ เขาต้องมั่นใจใช่ไหม หรือไปเหมือนแบบ แล้วคือตอนนี้อยากจะ The Fool ขึ้นมาแล้วสิ อยากที่จะมีอิสระทางด้านความคิดแล้วสิ นี่คือตัวเขาค่ะ บอกได้เลยว่าตัวเขามีความทุกข์ค่อนข้างหนักมาก และคนคนแรกนอกจากแม่เขาก็คือคุณ อืม คือคุณ เขาไม่ฟังคุณนะคะ เขา มั่นใจอะ แล้วเขาก็ไม่เชื่อนะในสิ่งที่คุณกำลังมองเห็น คุณเป็นคนค่อนข้างมีเซนส์และมีจิตวิญญาณทางด้านความรู้สึกนะ เออ ที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นตัวเขาอะ เขาใช้ชีวิตเหมือน The Fool มาก แทบจะไม่ได้สนใจใคร แล้วก็ ไม่ได้ เออ สนใจคนรอบข้างเลยนะคะ มันเป็นเหมือนแบบ พอสิ่งที่เขาได้รับหรือเป็นเวรกรรมที่เขาได้รับอะ เขาจะรู้สึกทันทีว่าตอนนี้นะ เหมือน เหมือนเขาได้รับในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้หนักมากนะคะ แล้ว การที่เขาได้ทำกับคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่สะท้อนกลับมาหาคุณแล้วนะ เขาเพิ่งรู้ว่าเขาต้องการคุณ เขามีใจให้คุณ มากเลย คนคนนี้อยู่แดนไกลค่ะ คนปากหนัก คนอีโก้ คน แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าคนจิตใจไม่ดี เขาก็จิตใจดี แต่ด้วยความเป็นอีโก้ของเขาหรือสังคมแวดล้อมของเขา เขาก็ต้องเป็นนะเนาะ ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาเป็นอยู่ตรงเนี้ย เขาก็ต้องทำแหละ ด้วยความอยู่รอดของเขา ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่อยู่รอดใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เป็น นี่คือพลังงานภาพรวมของเขาค่ะ คุณน่ะเป็นคนที่สนใจเขามากๆนะ ดูจากไพ่นะ คุณเป็นคนใจดี คุณมีภาพรวมพลังงานความใจดีเยอะมาก พลังงานจักรวาล แต่เขามีภาพรวมพลังงานลบเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ คนคนนี้ไม่เคยลืมคุณสักวันหนึ่ง แต่ไม่ฟังคุณ ไม่ใช่ว่าไม่ฟังคุณนะ เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง อ่า เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เชื่อมั่น มั่นใจ อีโก้ กำแพง หรือแม้กระทั่งคำพูดที่มันดีๆ ถ้าใครมาพูดกับเขาหรือถ้าเก่งกว่าเขา เขาก็จะไม่ฟัง แม้กระทั่งคนในบ้านนะคะ ตอนนี้เขาได้ เขาได้พีคมากๆค่ะ ได้ ได้เจอแบบแม้กระทั่งเรื่องงานก็มีคนแทงข้างหลัง มีคนเอาโปรเจกต์ของเขาไปทำ มีอะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่า คุณเคยเตือนเคยพูดเขาแล้วใช่ไหมว่าเออถ้าทำแบบนี้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ อะไรแบบเนี้ย คือเขาก็จะไม่ฟังคุณ แต่ตอนนี้เขารู้ทันที อุ๊ย ทำไมเราไม่ฟังเขา ถ้าเราฟังเขามันก็จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ด้วยฟอร์มไง แล้วก็มีอีโก้เยอะไง จะเข้าหาคุณก็ไม่ได้ส่องอยู่ก่อนแล้วกัน คนนี้คือคนที่เป็น The Fool เนาะที่อยู่แดนไกลเดินทางต่างประเทศตลอดหรือทำงานต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างแดน ต่างจังหวัดได้นะคะ รักออนไลน์ รักยังไม่ได้มีความมั่นคง ยังไม่ได้มีความชัดเจนได้ค่ะ คู่รักคู่สามีภรรยากันที่ระหองระแหงกัน ถ้าใครมาดูนี้คือ random ของคุณค่ะธาตุไฟใจร้อนค่ะคนนี้นะ ใจร้อนอีโก้ค่ะ แล้วก็พูด <laughs> ถ้าเขาอยากจะพูดใช่ไหม เขาก็อยากจะพูดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ ฉะนั้นคุณน่ะมีธรรมะเยอะนะคะวัยเยาว์ของคุณคุณก็ไปเข้าวัดเข้าวากับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะถ้าเป็นคนถ้าเป็นเด็กต่างต่างจังหวัดเนี่ยถ้าใครมาดูเป็นคนต่างจังหวัดก็จะมีแบบ feel ธรรมชาตินะไหมเออ feel ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปวัดนะใช่ไหมเออเนี่ยมันก็จะเป็นการซึมซับทำบุญทำทานแล้วมันก็จะมีความเมตตาเป็นความแบบใจดีอ่ะโอ้ใจดีช่วยชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือสังคมเนี่ยเห็นไหมไพ่มันก็มาติดของเขาอีกแล้วอ่ะ ก็คือตอนนี้เขารู้สึกโอ้ยห่อเหี่ยวใจเหลือเกินนะคะไม่มีความสุขเลยจะทำยังไงดีอีโก้เยอะเลยไปแล้วนี่แล้วมีกำแพงหนาเตอะเลยจะทำยังไงได้แต่ส่องก่อนส่องก่อนเอ้ยจะต้องทำยังไงดีเพราะที่จะเข้ามาเพราะว่าไอ้คนรอบข้างของคุณก็ไม่ค่อยได้ชอบเขาถูกต้องไหมคะ เขาเป็นคนแบบนี้จะมีหลายๆคนที่เตือนคุณแต่คุณไม่ค่อยฟังนะคะจนวันหนึ่งคุณเสียใจกับเขามากๆคุณเลยเลยก้าวออกมาหนึ่งก้าวก่อนพอคุณก้าวออกมาหนึ่งก้าวปุ๊บ เขารู้สึกเคว้งเลย ก่อนหน้านั้นก็จะมีคน support เขาหลายๆเรื่องใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่ได้มีคุณแล้วว่ามันก็เลยรู้สึกเคว้งไปแล้วเออจะทำยังไงดีนะกับก็ สิ่งที่เขากำลัง เดินหน้าไปต่อได้นะคะในในความรู้สึกตรงนี้มันจะต้องทำยังไงต่อมันจะต้อง มีความ สัมพันธ์หรือมีสิ่งที่มันจริงจังหรือจริงใจยังไงต่อฉะนั้นแน่นอนค่ะเขา เรียนรู้ ว่าบางมุมหรือบางสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เขา รู้สึก มีกำลังใจมากขึ้นรู้สึกทำให้เขารู้สึก ที่จะเดินหน้าต่อไปได้ก็เพราะคุณเนาะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้หนทางข้างหน้าที่เขาจะมาขอโทษคุณเนี่ยหรือ เข้าหาคุณอีกหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะให้โอกาสหรือให้อภัยหรือเปล่าแต่คุณก็คือคุณน่ะคุณไม่ได้คิดว่าเขาคือศัตรูหรือเขาคือคนไม่ดีสำหรับคุณเขาคือคุณเนี่ยที่คอยแบบให้กำลังใจอยู่เสมอคุณคิดแต่เรื่องราวดีๆนะเพราะคุณเป็นคนคิดบวกค่ะคิดดี คุณก็คิดอยู่เสมอว่าวันหนึ่งอ่ะเขาก็จะกลับมาหาคุณแล้ววันนี้มันก็เป็นวันนั้นจริงๆนะคะที่เขาตื่นรู้นะคะตื่นเห็นตื่นว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะคะให้มีความสุขนะคะเงินไม่ใช่ปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิตค่ะบางคนบอกว่าเงินในการดำเนินชีวิตเป็นปัจจัยหลักมากใช่มันก็จริงแต่ถ้าไม่มีความรักแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีหรือสุขภาพแย่มีเงินไปทำไมจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ตอนนี้นะมันเป็นความคิดของเขา นะคะมันเป็นความคิดที่ตื่นรู้เลยอยากมีความรู้สึกอยากมีความรัก อยากมีความดีอยากมีความเมตตาจริงใจแสดงความชัดเจน ให้ชัดเจนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ มันเหมือนตัวเขาอะก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงจริงจังจริงใจชัดเจน ต้องการนะคะค้นหาตัวตนที่แท้จริงต้องการค้นหาความรัก เมื่อก่อนมีคุณอยู่ใช่ไหมมันก็เหมือนไหลลื่นอะผ่านไปได้อะปัญหาอะไรก็ผ่านไปได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้มีคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ เหนื่อยนิดนึงกับการต่อสู้กับการค้นหาคว้าดาวกับการที่ ต้องทำอะไรเพื่อตัวเองเนาะแล้วเพิ่งรู้ว่าจริงๆหัวใจเขามันอยู่ที่คุณนะคะแล้วก็ ทำไว้ซะเยอะเลยจะเอายังไงอยู่จะมีหน้าที่ไหนจะมาหาได้เนี่ยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะความมั่นใจของเขาทำให้ผิดพลาดในหลายๆเรื่อง คือ ถ้าเชื่อเรื่องดวงนะคะมันจะมีกราฟชีวิตที่ขึ้นแล้วก็กราฟลงกราฟชีวิตของคนเราจะขึ้นและลงนะคะนะคะทำไมเขาถึงมีการ เช็คดวงเช็คตามโหราศาสตร์เช็คดวงเช็คไพ่ยิปซีนั่นแหละค่ะก็เป็นในรูปแบบแบบนี้ในกรณีที่คนเชื่อเนาะคุณเข้ามาดูคุณก็เชื่อแล้วแหละนะคะแต่มันเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ไปเรื่อยๆนะคะในผสมดวงลงไปของแม่หมอลูกหมูนี้นะคะอ่ะโอเคมาฟังกันต่อค่ะนะคะคือตอนนี้เขาอยากส่งถ้วยก็คืออยากหยิบยื่นความรักให้กับคุณ อยากหยิบยื่นความรักอยากหยิบยื่นความสนใจ นะคะอยากหยิบยื่นให้อยากมีความสุขกับคุณอยากใช้ชีวิตไปกับคุณอยากทำยังไงก็ได้นะคะให้ชีวิตตอนนี้มีความสุข happy นะคะมีความสุข family หรือ ทำยังไงก็ได้ที่เขาไม่ต้องเหนื่อยนะคะบางทีเขาเหนื่อยมากๆเขาท้อนะแล้วเขาก็เหนื่อยแล้วก็ไปลงสุขภาพแล้วเป็นคนคนคิดเยอะเหมือนกันแต่ชอบบดบังความรู้สึกที่มันแย่ๆนะคะตอนนี้เขาแย่มากนะด้วยสุขภาพที่มันไม่ค่อยชัดเจนกับตัวเขาเองแล้วก็ด้วยสภาพอารมณ์เขาอยากเป็นคนใจดีนะคะอยากมีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ อยากเข้าใจ นะคะก่อนเขาอยากเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้แบกรับปัญหาไว้หลายอย่างนะคะไม่น่าทำคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มองการไกลมากๆเป็นคนมองการไกลจนเกินไปนะคะคนคนนี้นะบอกได้เลยว่าตอนนี้เขาเพิ่งรู้ว่าเขาว่าตื่นเห็นจริงๆนะว่าคนจริงๆอะคนเรามันต้องมีความรัก เงินประสบความสำเร็จงานประสบความสำเร็จก็ต้องมีรักดีๆด้วยฉะนั้นเขากำลังตามหาความรักเขาคืนค่ะเขากำลังตามคุณกลับคืนไปนะคะส่วนคุณถ้าดูแรนดอมนี้คุณก็ปล่อยวางตัวคุณเองจริงๆเป็นคนที่ปล่อยวางแล้วก็รอคอย นะคะเพื่อให้เขาพิสูจน์ ตัวเองด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ถ้ามันใช่คู่ของคุณนะคะมันก็ใช่เองนะมันเป็นความคิดเนาะมันเป็นสิ่งที่คุณเหมือนแบบเหมือนมันปลงแล้วอะถ้ามันใช่มันก็ใช่ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่อะคนเราถ้าฝืนกันไปมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ใช่ไหมที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้แต่คุณก็ยังมีความห่วงใยเขาแต่ส่วนเขาบอกได้เลยว่าใจเขานะมีแต่คุณคนที่เคยทำให้คุณเสียใจทำให้ผิดพลาดมีคนนู้นคนนี้เจ้าชู้เอยอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่ใน random นี้ก็คือถ้ามันตรงกับคุณก็คือตอนนี้เขากำลังใช้สติ หรือใช้ธรรมะเพื่อประคองตัวเองให้เดินก้าวไปได้ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะจมปักอยู่กับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้แล้ว เขาได้เรียนรู้บทบาท เขาได้เรียนรู้ถึงความเจ็บปวด ความรู้สึก หักหลัง ทรยศ หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวทำเขา สุขภาพเขาก็แย่เนาะ เหมือนเขาดวงตกด้วยนะคะ เขาอยากฟังเสียง เขาอยากได้กำลังใจจากคุณนะคะ ตอนนี้ อะไรก็ได้ที่พูดให้เขารู้สึกดีนะคะ เขาแฮปปี้ เขาได้ส่องคุณ คุณก็สาธารณะ แล้วเขาก็คิดในใจว่า เออ เฮ้ย คุณก็ยังเป็นคุณตลอดนะ คุณเป็นบ้านหลังหนึ่ง หรือเป็นสิ่งที่อบอุ่นสำหรับเขามาก คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาที่สุด เขาได้เรียนรู้แล้วว่าคนที่เข้าใจเขาที่สุดก็คือตัวคุณ ที่ผ่านมาเพื่อความทะเยอทะยานของเขาเองทำให้ความรักมันไม่มั่นคงแบบนี้ คุณอยู่เหมือนเดิมของคุณ คุณใช้ชีวิตปกติ คำพูดที่คุณเคยพูด คำบางคำที่คุณพูดมันสะท้อนถึงในตัวเขา ถึงความคิดของเขา ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันเป็นพลังงานภาพรวม เป็นพลังงานภาพบวกของคุณนะคะ ที่เขากำลังเพิ่งรู้ว่าเขาต้องการคุณมากๆนะ ตอนนี้ ณ เวลานี้เนาะ โอเคค่ะ พลังงานนี้เป็นของคุณและเขาค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แม่หมอขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แฮปปี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ